ครับสวัสดีครับวันนี้มาชม ต้น ยาวลิ้นจี่นะครับ ที่ ต้นใหญ่มาก นะครับ ต้นใหญ่มากๆครับใหญ่ขนาดไหนลองชมนะครับ มันเป็นต้นที่ผมทาบไว้นะครับ หลังจากวันนั้นก็ประมาณสัก น่าจะสามเดือนนะครับนี่ ครับใบยาวลิ้นจี่แท้ๆนะครับเป็นอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับร่องน้ำชัดเจนไหมครับนี่ครับ เห็นไหมครับ ช้าๆชัดๆเป็นกิ่งข้างนะครับผมเอามาจาก แขนงมันนะหนึ่งแขนง ผมก็มาทาบกับต้นตอทุเรียนบ้านนี่ต้นตอพื้นเมืองนะครับดูยอดครับนี่ ดูยอดมันนะครับนี่ฮะ พื้นเมืองชัดๆฮะ แต่พอติดแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ ดูครับ รกขนาดไหนนะครับ ขอโทษด้วย กล้องอาจจะเวียนหัวหน่อย ไหมครับนี่ต้นตอพื้นเมืองนะครับที่ติดอยู่ นี่ครับดู นะครับสั้นๆนะ นี่ตอพื้นเมืองสองต้น นี่ตอทุเรียนนกเห็นไหมครับตอทุเรียนนกผมทาบติดนะครับกับ ต้นต้น ยาวลิ้นจี่นะที่ผมได้ซื้อมาครับ ปุ๊บแล้วผมก็มาทาบตรงนี้เห็นไหมครับอันนี้แผลไหมเทปเพิ่งแกะออก เห็นไหมครับนี่ครับบังบัง นะครับหลังจากที่สามเดือนมันเป็นอย่างนี้นี่ต่อพื้นบ้าน ครับทาบติดแล้วจะลักษณะนี้ ดูนะครับนี่ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับชูนะครับแตกกิ่งแขนง นะครับ แซงต้นอื่นๆในสวนนะ ปลูกทีหลังนะครับปลูกหลังสุดเลยในได้สามเดือนต้นอื่นปลูกหกเดือนแล้วยังเท่านี้อยู่เลยครับดู นะ หกเดือนหมอนทองนะครับนี่ นี่ครับหมอนทองหกเดือนกับ อันนี้สามเดือนต้นทาบนะครับ ยาวลิ้นจี่ดูครับ เนี่ย ติดตามนะครับการเจริญเติบโตนะว่า เห็นไหมครับ รอยแผลเก่าอยู่อยู่เลยครับ แผลทาบสวยงามเห็นไหม <laughs> กับตอป่าด้วยตอทุเรียนนกต้นนี้ผมก็จะทาบเข้าไปตรงนี้ด้วย เนี่ยครับ จะมาทำแล้ว เสริมเสริมกำลังครับเสริมกำลังอีกหนึ่งกำลัง เสริมให้มีพละกำลังเยอะๆนะครับโอเค